สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะเดี๋ยวจะเป็นทางไทยทางลาวหรือว่าต่างประเทศก็เข้าสู่ ช่อง YouTube สาววาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมาหน้าสาวพันธุ์เนาะกับพา FC ทางไทยเนาะมาเด็ดเที่ยวหาหรือว่ามาดิ่นน้ำ หน้าสาวพันธุ์เพิ่นอยากมาเห็นลูกสาวพันธุ์นำเรียนหรือบ่หรือว่าสาวพันธุ์เห็นยังอยู่ปลูกแตงมะม่วงแล้วบ่เนาะอ้ายเพิ่นก็อยากมาเที่ยวดิ่นเห็นได้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นก็ มาเที่ยวดิ่นหาหน้าสาวพันธุ์กะพาขึ้นมาเนาะทีมงานเขาก็เนาะ ก็ได้พาอ้ายขึ้นมาก็ไปติดตามรับชมน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวพันธุ์ก็ขึ้นก็อยู่หรือว่าเนาะตอนนี้เนาะ ก็ไปรุ่นไปส้มน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปรุ่นไปส้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวาได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจสาวาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อปะ พ่อแม่พี่น้องกับบ่หลายเฮาก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยว่าสาวพันธุ์สิอยู่เถียงหรือบ่เนาะ IFC เขาก็อยากมาเด่นนำเนาะ ไปกันเด้อเพื่อนพี่น้อง น้องเพิ่นอัน
ผมตัด 30 ปีแล้วครับส่วนผมยก
สร้างตัดผมมาเลยโดยตรงเนาะ
สร้างมาแต่ไทยเพิ่นได้หามตัดผมให้เจ้าเด้อ
สร้างมาแต่ไทยเด้อนี่
<laughs>
ผมเจ้ามาไทย
แต่นี่ละอาชีพผมเพิ่งเลิก
สู้สีมือด้วยได้
ผมปวดแขน
ตัดบ่อยแล้วปวดแขนเนาะ
ยังว่าผมคือว่าเป็นสร้างคือว่าสันดอก
คือว่า
เป็นว่าคุมเป็นจางคือว่าเพิ่นว่า
คือแน่เนาะเขาช่างเก่าวะ
คือแล้วเนาะช่างเก่าบ่ช่าง
คือแล้วอ่ะ
ว่าพอแห้งช่าง30ปลายปีจะเคยปีเลยเนาะครับ
บ่คือก็ต้องแม่นเด้อล่ะช่าง
อันนี้เป็นรับฟันอยู่ไสพอเนี่ยปกติบ้านเขามีหม่องรับฟัน
สร้างฝีมือมานำเนาะ
มันตัดให้
บ่เมื่อหลังมาเดี๋ยวผมสิไปตัดอยู่โรงเรียนให้ดอก
สร้างแน่สร้างตัดผม
แต่มาวันนี้เพราะว่าผมบ่ได้เตรียมตัว นะ
เครื่องตัดได้อ้ายเอามาเองบ่นี่นะ
เดี๋ยว
แต่
แล้วเถียงแล้ว
อันนี้ของพ่อแล้ว
อ๋อของ
เดี๋ยวต่อไปผม
บอลาเพิ่นเอามา
ทีมเนาะ
เออว่าสิมา
ซื้ออันนี้
สิเตรียมตัวมาดอก
ตัดผมเพิ่นเพิ่นว่า
เพิ่นซื้อพันกว่าพุ่นได้นี่ก็
อยากตัด
บัตรเรียนบ่คมคำต้องไปรับฟันไหม
ซื้อพันปลายพุ่น
ดูตัวน้อยบ่ได้ตัวน้อยดีกว่า
ตัวน้อยมันคิดเพี้ยนแล้วตัวน้อยน่ะ
ดีกว่า ครับมันครบกว่าอันนี้ต้องไปรับฟันไหม
อันนี้บ่มีเบอร์มัน มีอยู่
มีเบอร์ว่าพ่อมี
มีเอามาเอาแค่น่ะ
เอาเบอร์มา
เอาแล้วลากว่าอันแก๊สกันน่ะ
อันนี้คมอยู่
มัน มันอยากเบิดไปแล้วบ่ได้เมื่อสายแต่หึงเลยเด้
กะบ่รู้ผมยกแขนบ่ขึ้นก็ย้อนตัดผมนี่แหละครับ
บ่ได้เมื่อสายแต่หึงเลย
กับผมยืน
เอาเลือกใช่
ขอบคุณครับไม่นี่นะครับ ผมยืนมา30 ปีผมยืนมือละ8 ชั่วโมง
พอมาตัดได้ก็ซื้อมาเมียนแต่มันอยู่พุ่นซื้อมาได้ก็ตัดให้หมู่ได้ทึนได้เพิ่นตัดอยู่หมู่อยู่หมู่ทำงานนำกันนั้นได้ทึนแล้วน่ะ
สรุปแล้วผมยืนมือละ ที่ผ่านมาผมยืนจากชั่วโมงเอา
ก็เลยเอามาให้พ่อมาตัดผมลูกผมหลานอันนี้นะ
อืม อันเราซื้ออยู่บ้านเฮานี่บ่ครับ
อ๋อ
บ่อยู่ที่แหละ
ผู้ท้ายกับผู้ญาติรถผมปลิวใช่เนาะ
ลมเนาะเฮาสิใหญ่มาทางนี้กันเนาะลมพัด ลมพัดผมมาหาเนาะ
นี่ ผมที่เข้ามุด
โอ้อันนี้ใส่หวีใหญ่เด้อ เอ๊ะผมตัดผมคือว่า
มีแบบใดน้อยใหญ่มีเบิดเพิ่นหั่นเอาเพิ่นซื้อกบชุดว่า
โอ้ยบ่น่าไปตัดเองเลย
ตัดเองวะนี่ตัดเองได้จากเขาเรียนเมื่อไปทั้งหมู่เลยไปตัดผมเองเมื่อ
ตัดเองนะ
ตัด
แม่มาเห็น
เมื่อคืน
เองก็เสียโสมเลยเนาะ
เด้เห็นหมอนั่น
เมื่อคืน
หัวลาย
มาจะไปส่งวัน
ยังฝัน
เลย
จันทร์นี่ว่าเขาเฮียนนี่เด้เพิ่นกาย
วางตรง
จะอยู่นางวะ
จะไปนั่นแหละ
ก่อนเป็นหยัง
โอ้ยอยากไปโรงเรียนตัดผม
เมื่อคืนมา
เออ
เลยตัดผมเอง
เข้าอยู่ใช้นะโรงเรียนนะ
เอ๊ะเมื่อคืนผมฝันมาได้ตัดผมได้ตัดอีหลีว่ะ
เพิ่นอยากไปโรงเรียนเนาะ
ว่าจะไปเข้าน้อง
เพิ่นว่า
ยอมตัดผมเองเลยน้องเพิ่นก็ได้
บ่เรื่องเพิ่นว่าบ่ยากไปส่งอยู่ตอนเช้าอะไรก็
คู่บ่ให้กันเข้าห้องบ่
แม่นอยู่มันก็ใกล้เนาะ
จะมาเฮ็ดเวียกก็ได้ว่ามันใกล้หนองจมนี่มีหมู่
ใกล้แล้วแก
เทียงกันสองเทียงนั่นเขาก็ไปหนองจมไม่ได้เทียงแม่เทียงกับเทียงแม่
ไปน้องตรงบ่ได้เขต
ถ้าสร้าง
วอนน่ะ
บ้านเขาไปตัดผมอยู่เมืองไทยสิรวยเด้
เขาไปเข้าอยู่หนองกีโตมเบิดพวกนี้ก็
หัวละ120 บาทเด้ หัวหนึ่งหัว120 บาท อยู่กรุงเทพเนี่ยหัวละ 100 หัว 250
เพิ่นตัดเองก็งามใช่ไหมค่ะเพิ่นตัดเองค่ะ
เออถึงง่ามันแล้ว
เออเพิ่นตัดเองว่า
เอาอยู่
โอ้ยบ่น่าไปตัดทางนาสั่นรอดที่สุดแล้วนะ
ว่า
สร้างอยู่ได้น่ะแม่นก้มเล่าอยู่ได้น่ะ
ตัดผมพร้อมตัดพิงแดดแต่พร้อมเนาะอากาศหนาว
ว่าหวีต้องไปแต่งไหมมันบ่เกี่ยวกินผม
งมตัดเลยผู้เดียว
เด็กเขาไปสาระ
โย่บ่มีผู้ตัดให้เนาะ
ป้า
เด็กเขาว่าไอ้สาระเด็กเขาไป
เนี่ยผมตัดตอนนี้ ผมได้60 บาทแล้วเด็กน้อย
อ๋อเด็กน้อย60 บาท
เนี่ยนะครับผู้ใหญ่120
ผู้ใหญ่
บาท
เด็กเขาไปลูก
120 150บ่
เงิน100กว่าบาทเนี่ยตัดผมมาถึงชั่วโมงอ่ะ
บ่เห็น ตัดให้บักจานได้กระทงที่ว่าปู่ตัดให้เฮานี่ก็เฮาก็อยากตัดก็บ่เว้าอะไรมือเว้นนี่ตามมือ
ใส่เองเลย
ใส่เองโลด
เพิ่นบ่ปากเนาะ
ใส่โลดใส่ก๋วยเตี๋ยวมือ
ใส่เขามาแต่ไปซื้อของลุงได้เขาก็อุ้ยใช่ให้ยาวอ่ะ เขาอยากไปโรงเรียนกับวันจันทร์วันจันทร์นี้เพิ่นว่าเขา
โอ้ การเดินทางมา 200-300 กิโลมาตัดผมหัวเดียว
อ้าวกูไม่ได้แล้วเข่ากูไม่ได้เข่าไว้ว่ะ พอไปเขาจะไปกับวัน
เดินทางมาไกลมา
แต่กี้แม่
จันทร์เขา
ตัดผม
มันว่าอย่าข้าวปลูกแตงเช็ดจะไปส่งโอ้ยไปโลดว่ามันเฮิงอีกว่า
จะไปไปเนี่ย
ไปส่งมาแล้วก็ไปปลูกบัดนี้ว่าปลูกยังบ่เสร็จ
พระอาจารย์เบิ่งไว้เวลาตัดนี่ลูกซ้ายอ่ะ
เจ้ายังตัดผมเป็นได้นี่ฮะ
เดี๋ยวผมจะเทสเนี่ยดอกเทสไหนลุงใหญ่อยู่เทสไหนบ่
มีแต่แม่มันได้ตัดให้
มีแต่เมตัดบ่นะ
กี่ชั่วโมงก็เป็นแล้ว
แม่
โอ้
ตรงเปิดตรงอย่าง
เอ้ย
นี่พ่อนี่ตั้งเข้าตันให้ได้เรื่องอยู่บ่ซั่นนี่
ก็ได้
ครับทีนี้
เดี๋ยวนี้ พ่อนี่
พอมันเป็นกันมาละเขากับหวีน้อยเล่นมันว่าหวีน้อยเก็บรายละเอียด
ตัด
อืม
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นว่าเนี่ยเห็นรายละเอียดมันว่า เพราะว่าเขาไม่มีรองฟันเห็นว่ามันสิบ่ลายเลยครับ
บัดอันผู้อยู่นายองซื้อมาให้บัดเอาแต่เครื่องน้อยนี่มันซื้อมาให้พี่อันน้องเคยเพิ่น
คือ
อันนี้ของลาเพิ่นซื้อชุดรถ
แบตเตอรี่ตัวใดว่าสำคัญนะครับเขาต้องไปรับฟัน
อันตัวใหญ่น้อยนะบ่
รับฟันให้มันคม เราเวลาตัดมันจะบ่เก็บหัวแล้วก็มันก็เนียน
ส่วนมากอยู่พี่สิบ่มีบอล
ที่ไปลบคมนี่ผมไปรับอยู่กรุงเทพพุ่นเด้
รับฟัน
โอ้
นั่งขับรถไปเบิ่งเงินเป็นพันกว่าบาทพุ่นเด้
เราไป
เพราะว่าเขารับที่นี่เขาก็ตัดได้อยู่ประมาณ6
รับเงิน
เดือนปีหนึ่งไป2 เทื่อ
ส่วนมากสิบ่มีเนาะทางเนาะ
ฟันอัน
คือรับฟันนี่มันเขาบ่ได้สอนกันง่ายๆเด้เพราะว่าวิชานี่มันเรียนยาก
นั้น นับฟันอันนี้ตินับฟัน
ครับรับฟันคือถ้าเขารับบ่เป็นเนี่ยปัจจุบันตัวนั้นคือถิ่มขยะไปเลยอะ ฉะนั้นเขาต้องมีฝีมือ
เราแปลงให้ก็งามเลยเด้บัดนี้
เดี๋ยวผมมาเมื่อหลังผมเอาทะเบียนมาเดี๋ยวผมจะตัดให้เบิ่ง
ช่างนี่เด้มัน
ถึงว่าสร้าง
ช่างตาย
ตัดนักเรียน
ตัดผมคือบ่
ตายแล้วไป
เครื่องตัด
ตกลงข้างหลังบ่ต้องเอาออกเนาะ
จงแบบนี้เลย
ไปหาห้อยทางถามหาสร้างมาสร้างมาใส่
เอา ออกทางมาจากสารคามก็ตัดตรงนี้ให้แล้วนะ
อะไรจะมาสร้างมาจะใส่เด้สร้างมา
ว้าว่ะ
เอาแบบนี้เลยบ่
จากสารคามมาตัดผมให้ตัวเล็ก
สร้างบ้านลุงสิเนาะสร้างบ้านลุงมาเนี่ยนะ
ไปโรงเรียนกับผู้เดียวอันหมู่หัวขวัญเนาะ
บ่ลุงแล้ว บ่เขาจะได้เขาจะมีจุดเด่นตัว
เบิ่งแน่นาปลาน้ำขอนขี้ตมนั้นเมื่อกูลื่นหมวกกูตุ้ย
บอกคนอยู่แต่ละมือนะ
เอาลุงเราเป็นคนสารคามครับไปที่กรุงเทพฯอะติ อำเภอใดบ่เนาะ
จับเขากับหมด
ผมก็อยู่บรบือได้นะ
เรา มาอยู่เดี๋ยวนี้นะยังไม่ได้เมื่อหรอก
โอ้ย แนวไม่ก็ไม่ถามมันตัวสติขึ้นนะอยู่สารคามจากสารคามมันก็
มา
คือบ่แม่คือบ่ถามละเอียดแน่จะเกิดเขาตัวเฮาเด้
แต่ว่าอยู่ตรงโตตรงที่นั่นก็ มันหลายบ่อนว่าเนาะมันก็จำบ่ได้แล้วบ่ได้ถามเนาะ
คือเฮาให้เฮานี่นะติอันหลวงพ่อมาบ้านเฮานี่ติก็ไม่ได้ถามอยู่วัดใดอยู่ก็ได้ แต่ว่า อันคนอีสานบ้านเฮาอะไรก็โอเค
แต่บัตรเรียนตัวนี้เขาสำหรับแต่งครับเพราะว่ามันตัวน้อยเขาจะแต่งเป็นรูปนู่นรูปนี่เขาสลับรูปมา กับกันอยู่ข้างๆนี่ เขาจะเป็นตะเลียนเก็บเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดแล้วก็แต่งรูป แต่ตัวนี้เนี่ยมันหนามันต้องเลี้ยวเอาละอย่างนิดนึง
บ่เข้า
ขอบมันบคม คือตัดผมมันก็ได้เงินเร็วดอกแต่ว่า เขาต้องมีใจหักถ้าบ่ใจหักเนี่ยเรียน10 ปีก็บ่เป็น
เออ
แต่พอตัดผมมันต้องมีทักษะแล้วก็มีความ มีใจรักอ่ะ พอเรียนตัดผมเนี่ยเวลานอนต้องกวงเลย นั่งดีๆแน่นั่งดีๆแน่เนี่ยผมเรียนเมื่อกี้ เพราะว่าเขาเข่าสมองแล้วเด้เขาจำขึ้นใจเลย
เลย
มึงจะติงดูหลายอยู่เนี่ย
เลย
แต่ที่ว่าเป็นละเมอกันเล่นไป แต่บางคนไปเรียนโอ้ย เมื่อคืนฝันบ่ได้ฝันดอกนี่แสดงว่ามันบ่สนใจเป็นไหนแล้ว
กระกบ
คืออ้ายตัดที่ได้ตามสั่งตามใจลูกค้าเนาะ
กระ ยังบ่หนาวว่าเดี๋ยวแค่สั่นนี่
ครับคือเขาต้องเรียนใหม่ๆนี่มันต้องใส่ใจ้บักคักเด้
อยากแค่สั่นเอ ย
แกออกแล้วเมื่อกี้นี่
ผมเรียนใช้เวลา3 เดือนน่ะ ใช้เวลา3 เดือนน่ะเป็นช่วงน่ะ ผมตัดมือแรกไปตัดผมเนาะตอนนั้นสมัยกินหัว20 บาท ผมตัดมือแรกผมได้เงิน70 บาทผมดีใจสุดๆเลย หัวละ20 บาทเองอ่ะ ตัดหาหัวได้เงิน100 100เถาแก้วไป40 บาทผมก็ได้60 บาท เมื่อนั้นผมได้70 บาทโอ้สุดยอดเลย ตะกี้มันกับบ่แพงเนาะ
ลูกวัวมาตัดมันน่ะมันบุญมีมันมาดังมันมาแย่ประตูตัดมาให้ตัดมาได้มันให้
ก๋วยเตี๋ยว 5 บาท 10บาท ข้าวเหนียว 2 บาทนี่แหละ
ก็ว่าตาเรียนว่าเจ้าตัดเองโดเราไม่แยกประตูบ่มีแล้วอ่ะ แล้วให้ประตูตัดก็มันให้ มีตัดห้องบ่ได้ออกมาได้ให้พ่อเพิ่นกินให้ เจ้าสิยากจับเกตแท้เลย
เพราะถ้าอยากตัดคือเอามีต้องที่รองฟันเดี๋ยวผมจะสอนให้แค่เดียวรองฟันน่ะเสียบเข้าไปแล้วไถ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 เดียว
เราเพลงให้งามงามกว่าน้องมือ อ้ายกว่าพวกกัดอันอยู่ในเรา
บ่อยู่ฟังนี่เขาสิตัดทรงนักเรียนอยู่แม่นบ่
ฉีเป็นดอด อ้ายก็พวกกัด
โดย
ได้เลยเนาะผมมาตัดทรงนักเรียนหน้าหักเลย
ทั้งที่เพิ่นว่าตัดเปิดส่งนักเรียน
คือทรงนักเรียนกับทรงมาตรฐาน
โดย
มันนี่คือส่งทรงไม่กันนะไม่กันทั้งร้อง คือทรงนี่สำหรับทรงสุภาพสำหรับเด็กน้อยแต่เด็กน้อยสมือฟังใต้สมือ ฟังไทยเริ่มหัวแข็งแล้วของวันของอเมริกานะ
เออก็ได้ แบบ
แล้วเรียบร้อย
ใด
ตัวละประมาณ 3,000 กว่าบาท
โอเคเนาะ
โอเค
3,000 ถึง 2,000 บาท
นี่นะ มันซื้อมาแล้วก็มันพวกกับงานกันมันจ้างมาตัดแต่มัน
จะทน อันนี้พวกกีเล่มันมีขายตัวไปละ
ขึ้นนั่นแหละมัน มาวันนี้นะ
โอ
รอ้
จ้า
รอแล้ววันนี้
เราไม่มีใครเตือนโอเค
เออขอบใจเด้อขอบใจว่าจะ
ค่ะ
เออ
ทำโอ๊ะมันกิน
ไม่แก้ไหม
อืม
มันเห็น
มันบ่พานดอกช่วง
มุม
อืม
นั้นบ่พาน
โดย
เป็นก็ได้แก้ทรงไว้ให้
เพิ่นจะ แก้ส่งให้ลูกสาวพันธุ์เนาะคนนี้ลูกสาวพันธุ์คนนี้
ตัดแบบนั้น
อัน สมัยตะกี้ผมเป็นสร้างอยู่กรุงเทพเนาะ วันนี้เขามีลูกชาย3 คนนี่ตัดผมจะได้เตรียมมันเปลืองเงินเนาะ
สาวพันธุ์ตัดผมจะไปโรงเรียนเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
แม่เขาคิดการนี้ได้ไปซื้อแบตเตอรี่มา ตัดออกมาแบบนี้แล้วครับทั้งไห้ทั้งห้อง <laughs> ผมบอกว่าโอ้ย ถ้ามันตัดง่ายนี่สร้างแต่ตกงานเบิดแล้ว ผมต้องไปซื้อแบตเตอรี่เขาก็อยากได้อย่างนี้เขาซื้อมา800สมัยตะกี้ผมซื้อตัวละ500เอง มันไม่ได้ตัดง่ายตัดผมมันเป็นศิลปศาสตร์มันดูง่ายๆแต่ว่ามันตัดเวลาตัดมันตัดยาก
โดย
เขาเห็นเนี่ยโอ้ยแค่นี้ใครก็เห็นได้
เวลาเฮ็ดตัวจริงอะ
แล้วเวลาตัดเนี่ยโอ้ย
เวลาตัดหน่วยยากเกิดไว้เนาะ
เครื่องตัดที่เพิ่นเอามานำ
อันดับหนึ่งสั้นสอง
บ่เครื่องน้ำเสียง
สมองมืดตึ๊บมองอย่างบ่ออก
เครื่องน้ำเสียงเลย
หมด หมดแต่
เราเห็นนั่นทรงมันปิกมันทรงปวกกันสงสาร มันตัดเองมันนี่
ช่วงเขายืนข้างเดียวกันต้องมี
แล้วพยายามสระผมนะครับแต่ว่าสระผมมันบ่
อ่า
สระผมแล้วมันเจ็บ
โอ้ ต้องเนาะ
แต่สระผมจะไถง่ายครับหนังหัวเขาบนนี้ ที่แรกผมมาจะเปิดโรงเรียนสอนตัดผมเนี่ยผมคิดไปคิดมาโอ้ย ชีวิตกูนี่บ่มุมตัดผมผมเลยเลิกผมเลยบ่ ชีวิตกูสิมาเต็มแต่เป็นสร้างตัดผมแล้วเนาะผมเลยบ่เลิกได้เห็นว่าอยากเป็น
โอ้
ไทยมันเปิดร้านตัด
ที่แรกไว้เปิดร้านสอนตัดผมนี่แหละ
โดยเพราะว่าเราจะได้สื่อสารกันเข้าใจแน่เพื่อนพี่น้องเลยเนาะ นี่ก็ให้
เสียดายว่าบ่อยากมาไทยมาอย่างดราม่ากันนะว่าอันตรายบ่มีครับ
ถือว่าบ่มีถือว่า
ผมนี่ไปเมืองลาวนี่ผมจัดหัวจดใจครับ
มาอยู่แบบสะดวกสบายเนาะ
ผมเที่ยวมาลาวนี่ผมไปกับ เหลือกับแขวงหัวพันแหละครับกับใช้กับ ลาวไต้อัสปือกับเซกองผมมาท่านไป
โอ้ยฟังใจ
แต่ผมไปแปลงเซจนฮอดหลวงพระบางจนฮอด บ่อแก้วบ่อทรายครับแต่ว่าท่านไปแต่แขวงหัวพัน กับหลวงน้ำท่าครับที่ว่าท่านไปปีนี้ผมไปขี่รถไฟไปหลวงน้ำท่าอยู่
เคยไปมาแล้ว
โดย
แต่บ่าวจันต้มอีกแล้ว สุวรรณเขตก็เลยตามใจ
<laughs>
ก็เลยถึงหลอกเลยตามมาถึงหลอกเต็มใจให้หลอกครับ
เอ้ตาม
เต็มใจให้โลกเข้าใจเนาะไอ้เนาะ
ครับเพราะว่าบ่าวจันบอกว่าโอ้ยมาบ้านผมดีกว่าเจ้าว่าต้องไปเดี๋ยวลาวเหนือมา มาสวนในเขตเซโนนี่โอ้สุดยอดนะ
โดย นี่ก็
มาแล้ว
คือทางสาวไร่นี่ยังบ่ทันได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามอ้ายเนาะขออนุญาตได้อ้ายชื่อว่าได้ใด
อ๋อผม ง่ายๆเขาเรียกว่าช่างสนธยาครับ ช่างสนธยา
อ๋อ จ้างสนนิยา
ส่วนมากเขาผมไปใส่เขาจะเรียกผมเป็นซางหรอกผมบ่บอกเป็นซางเขาคือหูบ่หูคือกัน เขาบอกหูคือหูผมเป็นซางเบิ่งท่าทางคนก็เป็นซางแล้วผมบ่เข้าใจเด้ทั้งคนบ่จักกันเด้
อ๋อ
เจ้านี่เบิ่งจังได๋เจ้าก็เป็นซาง
โดย
ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นซางได้คือว่าเป็นซาง
อ๋อ
ผมเบิ่งก็หูว่าเจ้าเป็นซางวะ
โดย
ผมก็เลยโอ้จังดอก
หรือว่าการเบิ่งนี่การวางตัวอ้ายหรือว่าการท่าที่แบบอ้ายเหตุการณ์เหตุงานนั่นแหละ
จักมันเป็นจังไดเขาก็เอิ้นซางโลดคนบ่จักกันเอาช่างไปไหนกันล่ะ
โดยโดย
เอ้า
แต่วันนี้
ดูได้ไงผมเป็นช่างอะดูก็ออกว่าซั่นว่าผมก็เลยเอ้า ในชีวิตกูสิมันเป็นแต่ซางตัดผมนั่นบ่นั่นดอก
หรือว่าบ่ได้เป็นอย่างอื่นนำบ่ว่าติ
ตอนนี้ว่างแบตเตอรี่มา2 แต่ 2 ปีแล้วครับพฤษภาคม2 ปีตอนนี้ผมไปเลี้ยงควาย
อ๋อ
เลี้ยงควายเขาเรียกว่าพัฒนาควายสายพันธุ์ที่เป็นควายงามเนาะ
โดย
ที่ทั้งที่แบบนี้ก็ทั้งหลายแต่ว่าบางคนยูทูบเบอร์กับที่เห็นอยู่เบิ่งต่างๆนะ
อืมหรือว่า
เขาพัฒนาสายพันธุ์
หรือว่าอ้ายเคยแบบว่าจับขออนุญาตเนาะอ้ายเคยแบบว่ามีแค่ที่ว่าจับกล้วยจูงในเสือกสีส้มๆนี่บ่ แม่นบ่ เพราะว่าแบบเรียกกล้วยจับกล้วยน่ะคือเป็นเพื่อนกับสาวไร่อยู่
โอ้เลี้ยงควายบักครับมันก็เลี้ยงหลายแต่ว่าผมก็บ่ทันได้มีเงินเฟซผมบ่ทันได้โพสต์ลงบันได เพราะว่าช่วงนี้เฮาช่วงสะสมเนาะเฮาบ่ทันได้ขายบันไดนะ เฮาก็สะสมดอกที่ว่าช่วงนี้ควายไทยมันลง แบบมันเกือบครึ่ง
พันนี่มีสาวพันธุ์ก็อยู่เถียงเนาะสาวพันธุ์สบายด
สบายดี
อยู่เถียงบ่ไปใส่มามื้อนี่
อยู่เทียงเนาะแต่คุดคุมมังแก
คุดคุมหมกแตงคุดแล้วบ่
พูดแต่
ได้จักคุมนะสาวพันธุ์
ปลูกน้ำให้เป็นคลองเอา
อันปลูกน้ำได้บ่
ปลูกน้ำแล้วหกคลอง
ปลูกหมกแตงแต่หมกแตงอย่างเดียว
ส่งแต่อย่างเดียว
ผักสลีบ่ได้ปลูกบ่
รีจะน้ำมากุ้มมัน
หมักโม่ก็บ่ปลูกอีก
บ่
มักสลีนี่ใช้เวลาโดนกว่าบ่สาพัดคือไปได้
โดย
กาลนกลัว
โดนกว่าปลูกนี่เนาะ
ลนกลัวหมักแตง
โอ
หมักแตงเยอะ
แต่มันจะเจ็บไปแค่ข้างเดียวหมักชีดีเนาะ
โดย
หมักแตงเขาจะเจ็บหลายเทื่อ
เก็บหลายเทื่อได้เนาะ
โดย
หมักแตงนี่ได้จักเดือนสาวพันธุ์จะเป็นหมาก
3 เดือน
3 เดือนบ่
โดย
เป็นหมากเนาะ สาวพันธุ์ก็ปลูกไปน้ำก็ขุดไปน้ำแบบนี้บ่
จะโดย
<laughs>
<laughs> จังจางโดย
ขุดไปน้ำปลูกไปน้ำเนาะสาวพันธุ์ตอนแรกนี่สิลงอีกบ่นี่
โดย ปลูกที่ปลูกนี่หางคุด
โดย กาบันจันทร์บ่ลูกชายจะไปโรงเรียนนะ
โดย
โดนเรื่องนะบ่
ยัง
ก็สิไปส่งบันจันทร์นี่แหละเนาะ
โดย
เดี๋ยวได้เจ้าสิเขานอนบ้านบ่ไปได้บัด
กะนอนนาคือเก่ากะเที่ยไปส่งเอา
โอ้ตื่นเช้าแล้วเมื่อส่งเนาะ
ก็
โดย
สมนาคือเก่า
จะไปเรียนอยู่บ้านเฮาหรือเรียนอยู่เซโนแถวนี้
กะ
เพิ่นว่าให้ไปส่งอยู่บ้านหนองตรงมันใกล้กว่าบ้านเฮา
โอ้คือเขาบ้านเฮาบ่แม่นเนาะ
บ้านเฮาน่ะมันไกลเนาะสะพัน
โดยเพราะว่าไปส่งเขาแล้วเฮาสิได้มาเฮ็ดของปลูกเฮาต่อนะ
โดย
ถ้าเมื่อบ้านนั้นมันไกลเฮาสิบ่ได้มา
มันเสียเวลาเนาะ
โดย
คือว่าไปให้เฮียนบ่อนใกล้นี่ให้ได้เฮาไปหับไปส่งสะดวกกว่าเนาะ
โดยเฮาไปส่งแล้วก็คันเป็นเฮาก็มาเฮ็ดเวียก
โดย
มาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกแตงของเฮา
โดย
ถ้าเวลาเลิกเฮาก็ไปรับเอา
โดย ก็เป็นได้ขึ้นน้องเพิ่นก็อยากไปอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่
เพิ่นก็อยากไปตื่นเต้นแหละเนาะ
โดย
ก็เตรียมพร้อมปึ้มปึ้มหยังก็มีทุกอย่างเลยเนาะสะพัน
มีทุกอย่างนะแม่ก็ใส่ชุดรองเรียบร้อย
<laughs> ค่ะ
เพิ่นอยากไปเพิ่นอยากมีหมู่ดิน
โดย
หักไปเข้าในห้องได้จ้ะสาวพัน
อยู่ห้องปหนึ่งวะ
โอ้
น่าจะป.1เนาะ
เข้าเทื่อบ่คือว่า
ยังทันละขาดเทื่อ
โอ้เฮาก็สิไปปีนี้เนาะ
โดย
ถือว่าไปต้อง ก็ได้เข้าป.1 หั้นแหล้วเนาะ
โดย
หักฮอดแล้วบ่7 ปี
8 ปี
8 ปีเนาะ
ปี ถ้าเขาได้เรียนปกติก็อยู่ป.2เลยเนาะ
โดย
คือหาก็สิไปปีนี้ก็ต้องเข้าป.1
สมมติว่าให้ขึ้นปั่นจักรยานเมื่อเองก็บ่ได้บ่สะพัน
เพิ่นก็ยังบ่ค่อยแข็งนะยันยังบ่ไล่นะ
ทางยากเนาะตามคันไห้คันนาเนาะ
โดยเพิ่นยังบ่เคยไต่ตามคันนาเพิ่นยังตกคันนา
โดย
คือว่าทั้งพี่ก็ยังบ่อยากปะไปคนเดียวแหละเนาะ
โดย ก็เพิ่นยังใหม่ก็ยังบ่อยากกล้าป้าเพิ่นไปผู้เดียวนะ
โดย
แต่เพิ่นส่งคนก่อน ถ้าเพิ่นดึงมีหมู่จังค่อยปะเพิ่นไปผู้เดียว
โดย
ได้ยินข่าวว่าเจ้ามีลูกอยู่คนเดียวแล้วจะพยายามลูกมันว่า
หมู่แถวใกล้นี่ก็มีบ่ไปเรียนนำกัน
มีเข้าไปอยู่หมู่ใกล้ๆก็มี ไปหลายคนอยู่
โอ้แถวหน้าใกล้กันนี่ก็มีหมู่หลายคนอยู่เนาะ
โดย
คือว่าแบบเพิ่นลืมก็สิได้ปะให้ไปนำหมู่
โดย
หาก็แล้วเกี่ยวเขาแล้วก็ตอนนี้ก็ให้ลูกไปเรียน
โดย
ถือว่าทางสาวพันธุ์ก็สิได้มีเวลาไปส่งไปหับลูก
โดย
เป็นลามากัน นี่ว่าจะพยายามดูเดี๋ยวก็ไปดูแต่นั่นแหละ
คือเฮาไปทราบว่าสิเพิ่นก็หับอยู่บ่โรงเรียนเพิ่นก็
โดยสบายดีเด้อพัน
สบายดี นี่น้องก็บ่ฮู้กันน้องก็ยังบ่เคยไปส่งเทื่อ
ดังสิไปมื้ออื่นมื้อวันจันทร์นี่เนาะสะพันเนาะ
โดยยังว่าจะไปถามเพิ่นมื้อวันจันทร์จักเพิ่นสิรับบ่น้องก็บ่ฮู้เนาะ
โดย
ทางโรงเรียนนี่น่าจะไปผูกพันกับเพิ่นเนาะ
พอดีแล้วน้องจันก็เขาเมื่อวันจันทร์พอดี
ก็สิไปวันจันทร์นี่เลยเป็นมื้อทำอิฐเลยนี่เนาะ
โดย
ก็บ่เคยเข้าจักเทื่อ
ยังบ่เคยเข้าเทื่อ
โอ้
ถ้าว่าเพิ่นหับแล้วก็สิเรียนเลย
โดย
ถ้าว่าเพิ่นบ่หับแล้วก็สิได้กลับมาเนาะสาวพันธุ์ ทีมงานเขาสวัสดิ์บ่ชื่อ
โดย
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 ทางทีมงาน
สาวจันทร์สาวอาน้องแพ้
น้องพลอยเนาะ
น้องแพ้พลอยบ่
โดย
โอ้คือน้องไว้รถทิพย์ใหม่นี่ก็มีใจอยากไปโรงเรียนบ่สิเนาะ
โดยแต่ปีใหม่ก็มีใจอยากไปโรงเรียนบัดนี้
ผมมาบ่ได้เลยผมไปมันติดโควิดมันข้ามโขงบ่ได้
ทางสาวพันธุ์เองก็สนับสนุนเต็มที่เนาะสาวพันธุ์เนาะ
ก็ส่งน้องขึ้นเต็มที่เนาะ
โดย
ให้ขึ้นได้ทำเฮียนเพราะว่าขึ้น
อยากให้น้องเพิ่นร่ำเรียนมันก็ได้เป็นตรงจริงเนาะ
ไปนอนอยู่
โดย
อันได้เขียนออกยังดี
โดย
โอ้แม่น
เรือตัวเรือนี่คนละสี่
แต่คันเป็นไปได้ก็อยากให้น้องเพิ่นได้เรียนสูงๆหั้นล่ะเนาะ
แต่ว่าคนต่างชาติทั้งหมด
โดย
เดินเรือห่างกันสัก 200 คนผมคนไทยคนเดียว
ก็มีเงินส่งน้องเพิ่นเรียนก็อยากให้น้องเพิ่นเรียนสูงๆแน่
ฝรั่งไม่แต่ว่า
ช่องยูทูบคนแบบนี้ไปพี่น้องเลย
คุณเป็นจีนนะคุณเป็นไชนีสนะผมบอกผมเป็นไทย
ถือว่าไปนี่ก็ได้ใช้งบประมาณคือกันบ่สาวได้ใช้เงินคือกัน
เบิร์เรือผมมีคนไทยคนเดียว ตอนไหนไม่ได้คนลาวคนจีนคนญี่ปุ่น
นี่ก็ยังบ่ฮู้
ค่ะเดี๋ยว ก็ได้โอ้ได้ร่วมกับสาวพันธุ์กระโดดหน้าเลยเนาะสาวพันธุ์เนาะก็สิได้ร่ำลาสาวพันธุ์กันเนาะเดินทางกลับบ้านเนาะค่ำเลยเนาะสวัสดิ์ก็ไปเบิดมือเลยสาวพันธุ์ได้มื้อนี้นะ
โดย มาเด้
ก็พาน FC ไปทานข้าวอาหารเที่ยงอยู่เซโนเนาะ
แม่นแล้วก็แวะมาหาเอื้อยพันธุ์เลยเนาะ
โดยก็สิได้ร่ำลาสาวพันธุ์ก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
โดยแม่น
ก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีสาวพันธุ์สวัสดี
โดยสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีอยู่เนาะทีมงานวัสกุทุกคนเนาะ
เกี่ยวขอบบ้านเลย
ทีมงานกับมาหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวาสก็สิขอตัวกันกลับก่อนเนาะบัดนี้เนาะ ก็โอ้ลมกับสาวพันธุ์กับอ้ายขึ้นกับมาตัดผมให้น้องลูกสาวพันธุ์เนาะหลานสาวพันธุ์น้องจันก็สิได้ไปโรงเรียนเนาะวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ก็สิเรียนเรื่องเข้าโรงเรียนแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยก็มาถามสาวพันธุ์เนาะ ก็ได้ ขอขอบคุณขอบคุณเนาะกับปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเจอกันในคลิปหน้าเนาะถ้าว่าสาวาสว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวาสเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาวาสก็สิได้ร่ำลาไปเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ